ช่องทหาร
มี
นอกนั้นก็คือ ร้านทองอยู่สวนเขตแต่ว่าเอาเช็คมาขึ้นที่เมืองไทยที่
อืมไม่เขาเขาทำนอกราชหรือเปล่า
อ่า
นอกราช
ใช่ครับแต่ว่ามุกดาหารเขาก็ขออัยการสูงสุดว่า
อ๋อโอเค แสดงว่าทำ
โอเคก็เคสที่แปดพัน
ของกลางไม่ได้เลย
ใช้หมดแล้วครับ
ก็วันวันนั้นตีรถไป
เล่นเลย
ครับ
เรียบร้อย
ไม่เจอไม่
ได้ปุ๊บไปปั๊บ
โทรศัพท์ก็ทิ้งหมดเลย
เออ เร็วมากเลย
พอหมดแม่ค้างกลับมา
แล้วพอเล่นก็เสียหมดเลย
เสียหมดเลย
คือแกติดจัดแต่ผมว่าแกไม่สนใจเลย
ก็ผมถามเขาก็บอกว่าก็เดี๋ยวกลับมาถ้าไม่มีอะไรก็เอาใหม่ครับ ก็แกคุยแบบเปิดตรงๆ
ไม่กลัวเลย แล้วก็สลับกันนะกับเพื่อนก็
ใช่ครับ
สลับกันสองคน
ใช่
เดี๋ยวผม
สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ วันนี้นะครับเป็นการแถลงข่าวของกองบังคับการของกองบังคับการตำรวจสอบสวนกลางนะครับ โดยกองกำกับที่ปฏิบัติหลักก็จะเป็นกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการปราบปรามนะครับ สืบเนื่องจากวันที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมานะครับ เวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งนะครับได้มี คนร้ายนะครับจำนวนสองคนเนี่ยใช้วิธีการ ไปแลกเงินนะครับแต่ว่ามีมีเทคนิคนะครับวิธีการก็คือ สมมติว่าเขาเขียนเช็คเนี่ย โอนเงินเข้าบัญชี ของร้านร้านแลกเงินนะครับ ในทาง statement เนี่ยมันก็จะขึ้นว่ามีเงินเข้าแล้วนะครับทั้งที่เช็คยังไม่ได้ทำ clearing นะครับ ก็พอมียอดเงินเสร็จไปที่ร้านก็ไป ไปขอแลกเงินมานะครับก็ได้เงิน เงินดอลลาร์สหรัฐมาจำนวน สองหมื่นสองพัน ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ครับที่ร้านแลกเงินชื่อ เอ็กซ์ วัน ถนนสุรวงศ์นะครับ มูลค่าของ สองหมื่นสองพัน สองพัน ดอลลาร์นี่ประมาณ แปดแสน บาทนะครับ นะครับก็เสร็จแล้วก็ หลบหนีไปนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบเนี่ยก็เลยได้สืบสวนนะครับก็ทราบว่าจน ทำขั้นตอนสืบสวนจนทราบว่าเป็นใครนะครับก็ทราบชื่อว่าเป็น นายทารานะครับ กับนายผาศึกนะครับ ซึ่งตรวจสอบประวัติชื่อย้อนหลังนะครับมีการเปลี่ยนชื่อหลายครั้งนะครับ ก็พบว่าผู้ต้องหารายนี้นะครับ เป็นอดีตตำรวจนะครับ เป็นระดับ รองผู้กำกับจราจรบางรักนะครับ ซึ่ง มีประวัติผูกพันคดีมากมายนะครับ ตั้งแต่คดีเสี่ยติงนังนะครับ เสี่ยติงนังก็จะปีประมาณ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ ก็ตอนนั้นก็โดนดำเนินคดีประมาณสี่ สี่ข้อหานะครับ สี่ข้อหานะครับแล้วก็ต่อมาก็เริ่มเริ่มเปลี่ยนวิธีการนะครับเริ่มมีแผนพฤติกรรมใหม่คือเรื่องของการ ดาวน์รถนะครับวิธีการก็คือ ทำเอกสารปลอมแล้วก็ไปดาวน์รถออกมาแล้วก็รถไปขายนะครับอันนี้โดนไปอีกประมาณ สามคดีนะครับ แล้วก็ต่อมาก็เปลี่ยนแผนพฤติกรรมใหม่นะครับก็ใช้วิธี คล้ายๆคล้ายๆเนี่ยนะครับก็คือ แบบคล้ายๆล่าสุดนะครับแต่ว่าไปทำกับร้านทองนะครับก็ใช้วิธี clearing check นะครับเหมือนเราเช็คเข้าธนาคาร แล้วก็มียอดเงินก็ไปเอาทองออกมานะครับอันนั้นก็ได้ไปเป็นเป็นหลักร้อยล้านเหมือนกันนะครับก็โดนดำเนินคดีไปเรื่องทองเนี่ย ตั้งประมาณแปดคดีนะครับประมาณแปดคดีนะครับ ติดคุกมาแล้วสองรอบนะครับ ติดคุกมาแล้วสองรอบก็คือ ช่วงปีห้าสิบถึงปีห้าห้านะครับแล้วก็ปี ห้าแปดถึงหกสามนะครับพอออกมาจากปีหกสามเนี่ยก็ได้ มาทำแผนพฤติกรรมใหม่ที่ที่ที่ว่าสุดล่าสุดนะครับที่เรื่องของ clearing check แล้วก็ไปแลกเงินต่างประเทศมาแล้วไปขายนะครับ นะครับในในภาพรวมก็ประมาณนี้ครับ ใครมีคำถามสงสัยไหมครับ
เอ่อแผนประทุษกรรมอันนี้ครับที่เขาใช้ในแต่ละครั้งเนี่ยครับเขาไปเอาแผนประทุษกรรมพวกนี้มาจากไหนยังไงอะฮะ
ก็คิดว่าเขาเป็นอดีตตำรวจด้วยนะครับแล้วก็ แล้วก็ค่อนข้างติดการพนันนะครับ เขาก็คงคิดวิธีต่างๆซึ่งอันนี้มันก็เป็นเรื่องของ อย่างอย่างเรื่องแรกเสรีนังก็ไม่น่าจะมีแผนพฤติกรรมพิเศษอะไรนะครับ เรื่องที่สองเป็นเรื่องของ ของการ ดาวน์รถใช่ไหมครับใช้เอกสารปลอมอันนี้ผมว่า อย่างอย่างเราเป็นตำรวจเนี่ยก็จะเห็นอยู่แล้วว่า คนร้ายทำวิธีไหนบ้างนะครับก็ไม่ใช่เขาทำคนแรกก็มีคนทำหลายคนนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับส่วนวิธี clearing check อันนี้ก็จากประสบการณ์ของผมเองก็เคยเห็นอยู่แล้วว่ามีคนทำมานะครับตัวตัวเขาก็อาจจะ เคยเห็นมาเหมือนกันนะครับ
คือเรียกว่าเป็นตำรวจที่ลอกวิธีโจรอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ก็ประมาณนั้นได้ครับ
โทษนะในส่วนของพฤติกรรมทั้งทั้งสามคดีเนี่ย เขาเขาติดคุกรวมกี่ปีแล้วทำไมถึงถึงได้ออกมาก่อนกำหนดตรงนี้เราไม่ได้มีบทบัญญัติที่จะเพิ่มโทษในการ ดำเนินคดีเลย
คือเอารอบแรก รอบแรกเขาเขาโดนเสียปีงานปีสี่สองถูกไหมครับ อ่าแล้วก็มาโดนโดนเรื่องของไอ้ดาวรถเนี่ยผสมกันไปเลยนะรวมแล้วสิบ สิบหกบวกสาม คือสิบสิบเก้าปีนะครับศาลตัดสิน แต่ติดจริงเนี่ยอยู่ประมาณห้าปีกว่า
สิบเก้า
ครับซึ่งซึ่งก็เชื่อว่าเป็นเรื่องของการ อาจจะเป็นการทำตัว ในคุกอะไรต่างๆที่ ที่เขาได้รับการลดโทษนะครับโดยอันนี้ไม่เกี่ยวกับตำรวจแล้วมันเป็นเรื่องของราชราชทัณฑ์นะครับ
ร้านทองเท่าไหร่ฮะร้านทองไอ้เคสที่สามอ่ะ
เคสที่พอร้านทองเนี่ยอันนี้โดนติดประมาณห้าปีนะครับปีห้าแปดถึงหกสาม ติดจริงนะประมาณห้าปีศาลลงก็กว่านั้นนะครับก็ได้รับการลดโทษอีกรอบหนึ่ง
ครั้งครั้งนี้ฮะในการดูพฤติกรรมครั้งนี้ทางกองปราบจะมีการ เพิ่มมาตรการลงโทษชี้แจงต่อศาลอะไรอย่างนี้ไหมฮะว่าการผิดของผู้ต้องหาเนี่ยมันมันบ่อยครั้งเหลือเกินนะท่าน
ครับก็เดี๋ยวจะทำรายงาน เสนอศาลไปนะครับว่าเขาเคยทำผิดอะไรมาบ้างนะครับติดเคยโดนโทษจำคุกมา กี่ครั้งรายละเอียดเป็นอย่างไรเดี๋ยวนำก็จะนำเรียนศาลให้ศาลประกอบกันพิจารณาครับ
ตอนนี้มีผู้เสียหายรายอื่นที่มีแจ้งมาเพิ่มเติมบ้างไหมฮะหรือว่ามีอายัดตัวเพิ่มบ้างไหมฮะ
ตอนนี้ยังไม่มีนะครับก็มีมีเคสเดียวที่รับแจ้งมานะครับแต่ว่าคนนี้ติดหมายจับอยู่แล้วสองหมายนะครับเป็นหมายของ กับหนองคายนะครับ หนองคายกับ มุกดาหารนะครับก็เป็นเรื่องเรื่องเรื่องทองนะครับเรื่องทองเรื่อง เรื่องเคลียริ่งเหมือนกันแต่ว่าใช้ไปหลอกร้านทอง ครับ
ผู้ต้องหาให้การไหมคะว่าเขาไม่ได้ไปประกอบอาชีพอะไรพ้นโทษออกมาก็ตั้งใจจะมาก่อเหตุอย่างนี้แล้วนำเงินไปทำอะไรอะคะท่านคะ
ครับเขาก็เขาก็รับสารภาพเลยครับเขาบอกว่าเขาเนี่ย ติดการพนันนะครับไปประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็ ก็เหมือนกับไม่รู้จะไปทางไหนแล้วก็ก็ต้องไปทางนี้ นะครับก็ไปหามาแล้วก็ เวลาไปทำเนี่ยเขาก็ใช้บัตรประชาชนจริงเลยนะ แต่ว่า สิ่งที่เขาพยายามทำก็คือพยายามหลบหนีนะครับเขามีเทคนิคการหลบหนีเช่นเปลี่ยนโทรศัพท์เปลี่ยนซิมเปลี่ยนอะไรเงี้ยนะครับ ก็ก็มีเทคนิคคือเราจะเป็นตำรวจเก่าก็รู้ว่าตำรวจจะตามยังไงอะไรก็ก็พยายามหลบนะครับแต่ก็ ก็เรียนว่ายังไงก็ไม่รอดครับ
ในในระหว่างที่เขาหลบหนีเคยมีตำรวจเข้าไปแสดงตัวจับกุมหรือตรวจค้นแล้วเขามีท่าทีในการแบบแอบอ้างเป็นตำรวจด้วยกันอย่างนี้ไหมคะ มีไหมคะ
เอ่อเท่าที่เราจับเนี่ยเขาก็ก็ก็รับสารภาพทุกอย่างนะครับทางทีมทีมสอบสวนกลางเนี่ยก็ยืนยันอีกครั้งว่า เรา เราไม่ได้ไปพิจารณาว่าเขาจะเป็นตำรวจหรือไม่เราเป็นอดีตตำรวจหรือเป็นใครนะครับเรามองว่าทุกคนเท่ากันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครกระทำผิดเราก็ว่าไปตามข้อเท็จจริงครับ
เห็นว่าประวัติของเขาพอพ้นโทษออกมาก็จะเปลี่ยนชื่อหลายครั้งใช่ไหมคะเพื่อไปก่อเหตุซ้ำอีก
ใช่ครับใช่ครับ
ส่วนเคสล่าสุดเนี่ยฮะที่ทำทำธุรกรรมเช็คเกี่ยวกับเรื่องอะไรฮะ
เคสล่าสุดหมายถึงที่ที่จับเนี่ยนะครับอ่าอันนี้เป็นไปแลกเงินไปร้านแลกเงินไปร้าน เอ็กซ์ วัน นะครับวิธีการของเขาก็คือ เขารู้ว่ามันมีช่องว่างอยู่หนึ่งนะครับก็คือเอาเช็คไปเข้า บัญชีของ เอ็กซ์ วัน นะครับเช็คไปเข้าปั๊บเนี่ยยอดในบัญชีมันจะขึ้น ว่าเอาเงินเข้าไปแล้วแปดแสนกว่าบาทอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เอาไปโชว์ให้กับหน้าร้านนะครับพอหน้าร้านเห็นเอาโอนเงินเข้าบัญชีแล้ว นะครับ มันก็จะเขาก็จะเข้าใจว่าเนี่ยนี่คือเงินเข้าแล้วเขาก็เอาเงินต่างประเทศให้จำนวน สองหมื่นสองพัน เหรียญ นะครับอันนี้อันนี้เป็นเป็นตัวอย่างเช็คนะครับที่ คือเหมือนใบ pay in นะครับใบ pay in คือเอาเช็คไปเข้าก็เป็นใบ pay in พอใบ pay in ไปโชว์หน้าร้าน เด็กที่ร้านก็เข้าใจว่าอ๋อเงินเข้าแล้วนะครับเขาก็เอาเงิน ยู เอส ดอลลาร์ให้นะครับจำนวน สองหมื่นสองพัน นะครับพอได้มาเสร็จเขาก็ไปอีกร้านหนึ่งไปร้านทเวล นะครับก็ไปแลกมาได้ได้เอาเงินไทยมาแปดแสนกว่าก็คือสรุปแล้วไม่มีอะไรเลยคือลงทุนแค่เช็คใบเดียว นะครับเช็คเราเช็คไปเข้าได้ใบ pay in ใบ pay in ไปหน้าร้านได้เงินออกมา เงินต่างประเทศออกมาเอาเงินต่างประเทศไปแลก นะครับไปแลกเป็นเงินไทย ครับ
เช็คเช็คนี้เป็นชื่อเขาเองหรือเป็นชื่อของคนอื่นนะคะ
ชื่อเขาเองเลยครับ
เช็คนี่มันมีมูลค่าเงินจริงๆไหมฮะหรือว่าเป็นแบบเช็คเด้งอะไรอย่างนั้นนะฮะ
เช็คเด้งครับเช็คคือเขารู้รู้ว่าเด้งอยู่แล้วนะครับรู้ว่าเด้งอยู่แล้วแต่ว่าเขาต้องการแค่ใบสลิป pay in แค่นั้นเอง ให้มียอด พอมียอดเสร็จเขาก็
ทำไมเขาเจาะจงไปที่สุรวงศ์ฮะพื้นที่แถวนั้นมันรับแลก
จริงๆผมว่าที่ไหนก็ได้นะครับคือคือจากคุณแผนทุกกรรมเขาคือเจอร้านไหนก็เอาร้านนั้นครับ ก็หรืออาจจะจะมีการศึกษาไว้ก่อนแล้วว่าถ้าเกิดมีใบ pay in ร้านไหนยอมเขานะครับบางบางร้านอาจจะเช็คละเอียด บางร้านอาจจะมีการโทรไปเช็คที่ธนาคารว่าเข้าหรือยังอะไรยังไงนะครับแต่ร้านนี้ ไม่ได้เช็ค ครับ
แล้วเขาไปเปิดเปิดเล่มเช็คมาได้ยังไงฮะหรือว่าเขาก็เอาเงินที่พอมีอยู่เอาไปเปิดเป็นเล่มเช็คกับธนาคารหรือยังไงฮะ
จริงๆเล่มเช็คใครเปิดก็ได้อยู่แล้วนะครับ มันก็ไม่มีอะไรแค่เราไปธนาคารเปิดบัญชี ขอทำสมุดเช็คมันก็ได้เช็คแล้วครับ
ตอนที่ไปจับกุมตัวมาได้เนี่ยฮะทรัพย์สินยังเหลืออยู่ในตัวบ้างไหมฮะมีเงินสดเหลืออยู่กับตัวบ้างไหมฮะ
อ่าไม่ไม่เหลือเลยครับ ไม่ไม่เจอครับแต่ว่าเราก็เรากำลังขยายผลครับก็พยายามจะหาว่าเขาเอาเงินไปไหนบ้างครับ
และในส่วน แหล่งที่อยู่หรืออะไรเขามีไหมที่อยู่ที่ถาวรเลย
ก็ที่เราจับได้เป็นแถวลาดยาวครับ
ในการสอบถามเขาค่ะได้มีการถามไหมคะว่าทำไมไม่หลาบจำทำไมถึงทำอีกซ้ำอีกอะค่ะ
ครับถามนะครับเขาก็บอกว่าเขา ก็ติดการพนันนะครับแล้วก็ ต้องการใช้เงินครับ
เขาเขาถามเขาไหมว่าการทำอย่างเงี้ยมันทำให้เสื่อมเสียนักเรียนนายร้อยเสื่อมเสียสถาบันอะไรเงี้ยถามไหมว่ามีมีเพื่อนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่าน
เขาเขาก็เขาก็รู้นะครับว่าทำนี้มันก็ไม่ดีแล้วก็เสื่อมเสียแต่ว่าเขาก็ด้วยความติดการพนันนะครับก็ ก็คงทำไม่สนใจนะครับก็สนใจแต่ว่าทำไงก็ได้ตังค์นะครับแล้วเขาเขาก็เชื่อว่าจะหลบหนีได้นะครับเขาก็มีเทคนิคนะครับ ครับก็ฝากฝาก เตือนภัยนะครับก็คือเรื่องของ ของการแลกเงินเนี่ยก็อยากทางผู้ประกอบการก็อยากให้มีการเช็คละเอียดนะครับหรือว่าร้านทองก็แล้วแต่เนี่ย นะครับอันนี้เป็นแผนพฤติกรรมที่ ผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้ให้ประชาชนได้ทราบแล้วกันนะครับว่า มันจะมีช่องว่างเรื่องของการ clearing เช็คเนี้ยการเอาใบ pay in มาไม่ว่า ธุรกรรมใดๆธุรกิจใดๆนะครับแค่เห็นใบ pay in เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเงินจะเข้าเสมอนะครับอาจจะเป็นการใช้เช็คไปเข้าบัญชีทำให้ ยอดมันขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นในฝ่ายผู้ประกอบการก็ขออนุญาตเตือนว่ามีแผนพฤติกรรมแบบนี้นะครับ ในส่วนของคนร้ายนะครับผมก็บอกไว้เลยว่า คุณทำแบบนี้เนี่ย ยังไงคุณอาจจะทำสำเร็จนะครับแต่สุดท้ายก็ถูกจับติดคุกอยู่ดีนะครับก็ขออนุญาตเตือนทั้งสองฝ่ายเลยนะครับ ทางท่านกำเรียนมีอะไรเพิ่มเติมครับ
หากไม่มีคำถามเพิ่มเติมนะคะ ทาง เอ่อกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการปราบปรามก็ขออนุญาตเอ่อเสร็จสิ้นการแถลงข่าวแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ